สวัสดีครับผมนะครับมาพ้อกันอีกแล้วนะครับกับอิเซกิและแมสซีย์เฟอร์กูซันอุดรธานีนะครับผมมื้อนี้นะครับเราก็จะมารีวิวนะครับตามต่อนะครับในส่วนของ รถนะครับแมสซีย์เฟอร์กูซันนะครับ MF นะครับ4708นะครับ85แรงนะครับซึ่งก้อนหนานี้นะครับเราเห็นเป็น EP แรกไปนะครับได้ รีวิวในส่วนของ ล้อนะครับของล้อของเพลานะครับของข้านนาไปแล้วนะครับผมมาที่นี่นะครับมื้อนี้นะครับเราจะมานะครับเจาะในส่วนของตัวเครื่องยนต์นะครับ ว่าเครื่องยนต์ของเขานะครับ เป็นขนาดเท่าไหร่นะครับเป็น เครื่องแบบใดนะครับผมขอมาเริ่มกันเลยนะครับผม เครื่องยนต์นะครับเครื่องยนต์ของ แมสซีย์ เฟอร์กูซันนะครับ MFC 708นะครับจะเป็นเครื่อง Agro Power นะครับซึ่งเครื่อง Agro Power นี่นะครับถูกพัฒนานะครับมาจากเครื่องซีซูนะครับเครื่องซีซูนี่ก็ เป็นแบรนด์หนึ่งของนอกคือกันนะครับซึ่งใส่ในอุตสาหกรรมใหม่นะครับซึ่งต้องมีความแข็งแรงคงทนอยู่นะครับพอสมควรนะครับเป็นแบรนด์อันดับต้นๆอีกคือกันนะครับในการใส่อุตสาหกรรมงานหนักนะครับ ซึ่งเครื่องยนต์ของเขานะครับก็ได้พัฒนานะครับมาจากเครื่องตัวนั้นนะครับ ซึ่งตัวเครื่องนะครับต้องบอกเลยว่าจะมีความแข็งแรงคงทนเป็นอย่างมากนะครับ ถึงกับขนาดที่ว่านะครับการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกนะครับของตัวแมสซีย์เฟอร์กูสันนะครับ MFC 708เนี่ยนะครับ เปลี่ยนครั้งแรกอยู่ที่500ชั่วโมงนะครับ500ชั่วโมงนะครับพี่น้องฟังบ่ผิดนะครับ500ชั่วโมงนะครับในการเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องครั้งแรกนะครับซึ่งปกติทั่วไปแล้วก็จะบ่ใส่กันยืดยาวถึงขนาดนี้นะครับซึ่งนะครับตัวผู้ผลิตเองนะครับก็ได้เกิดความมั่นใจนะครับมั่นใจในคุณภาพของเครื่องนะครับบัดที่นี้เขามาเบิ่งสเปคของเครื่องนะครับสเปคของเครื่องนะครับเป็นเครื่องแบบใดนะครับเครื่องของเฮานะครับเป็นเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้เบิ่งกันครับ เครื่องของเฮานะครับเป็นเครื่องยนต์ดีเซลนะครับขนาดความจุของกระบอกสูบนะครับจะอยู่ที่ 4,400 ซีซีนะครับซึ่งเครื่องยนต์ตัวนี้นะครับสิให้แรงบิดอยู่ 342 นิวตันเมตรนะครับที่ 1,500 รอบนั่นครับ นั่นหมายถึงตัวใดครับ การที่แรงบิดมาสูงในรอบต่ำที่ 1,500 รอบนี้นะครับก็คือ เราจะได้ประหยัดน้ำมันนะครับความประหยัดนี่มาแน่นอนอยู่แล้วเพราะว่าอีหยังนะครับเพราะว่าเวลาเราไถเนี่ยเราบ่ได้เร่งรอบสูงนะครับเราเร่งรอบแค่ 1,500 รอบนะครับแรงบิดเท่ากับมาพอสมควรแล้วนะครับเวลาไถเนี่ยก็เลย ซอยตัวผู้ใช้งานเองเนี่ยครับให้ประหยัดน้ำมันนะครับตัวเจ้าของรถก็ประหยัดไปนำนะครับเท่ากับมีรายได้เหลือมากขึ้น ครับผมต่อมานะครับเรามาเบิ่งในส่วนของ ถังน้ำมันเชื้อเพลิงนะครับถังน้ำมันเชื้อเพลิงของเรานะครับจะเป็นโพลิเมอร์นะครับอย่างดีนะครับตัวนี้ก็แข็งแรงคงทนแล้วก็ประโยชน์หลักๆของตัวถังน้ำมันแบบนี้เลยนะครับก็คือเขาจะตัดปัญหาเรื่องสนิมในถังถิ่มไปนะครับนี่คือประโยชน์นะครับจุดเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับขยับถัดมานะครับก่อนที่น้ำมันนะครับจะเข้าไปสู่ ปั๊มนะครับปั๊มน้ำมันเชื้อเพลิงของเรานะครับก็จะผ่านนะครับตัวกรองนะครับตัวกรองถึง3หน่วยนะครับซึ่งน้ำมันที่จะเข้าไป สู่ปั๊มเชื้อเพลิงของเรานี่ครับก็ มีความสะอาดนะครับแล้วก็จะยืดอายุการใช้งานของปั๊มได้มากขึ้นนะครับ ในตัวปั๊มเชื้อเพลิงเองนะครับของ MFC 708นี่นะครับ ปั๊มตัวนี้นะครับจะเป็นปั๊มบอสนะครับซึ่งปั๊มบอสเนี่ยก็ได้ รับความไว้วางใจนะครับจากบ่ว่าจะเป็นรถยนต์หรือว่า ตัวรถแทรกเตอร์นะครับหรือว่ารถหลายๆยี่ห้อเองนะครับจะ ใส่ตัวนี้นะครับเพราะว่าหนึ่งเลยนะครับปั๊มบอสนะครับจะมีความแข็งแรงคงทนนะครับ service ง่ายนะครับอะไรก็มีอยู่แพร่หลายเลยครับทั่วประเทศของเรานะครับ รถนะครับที่ใส่น้ำมันเชื้อเพลิงดีเซลนะครับหลายๆตัวนะครับก็ได้หยิบเอามาใส่นะครับ ซึ่งตัวนี้ก็เป็นจุดเด่นอีกตัวหนึ่งนะครับระบบระบายความร้อนนะครับระบบระบายความร้อนของรถเฮานะครับก็จะเป็นนะครับ การระบายความร้อนนะครับด้วยหม้อน้ำนะครับจะมีหม้อน้ำ ห้างเผิงขนาดใหญ่อยู่ข้างหน้านะครับผมเดี๋ยวจุดเด่นหลักๆตรงนี้นะครับ ขออธิบายคร่าวๆตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวเรามาเบิ่งจุดเด่นอีกตัวหนึงนะครับ ของ แมสซีย์เฟอร์กูสันนะครับMFC 708นะครับ ตัวเครื่องยนต์นะครับจะมีเทอร์โบนะครับ turbocharger นะครับติดมานำนะครับ เพื่อซอยเสริมในด้านของกำลังนะครับแล้วก็ข้อดีอีก อย่างหนึ่งที่เราจะ บ่เว้าถึงนี่ก็คงจะบ่ได้เลยนะครับที่เห็นอยู่ตรงนี้นะครับ ก็คือนะครับ กรองอากาศแบบเปียกนะครับของ รถ MF เฮานะครับ ซึ่งออกจากโรงงานมานะครับออกจากโรงงาน ผลิตของแมสซีย์เฟอร์กูสันเองนะครับจะต้องแจ้งก่อนว่าจะบ่มี กล่องเปียกมานะครับซึ่งบริษัท IST นะครับเพิ่นก็ได้เล็งเห็นความสำคัญนะครับของกรองอากาศแบบเปียกนะครับเพราะว่าสภาพพื้นที่การใช้งานในบ้านเฮาเนี่ยนะครับ ฝุ่นค่อนข้างที่จะเยอะนะครับค่อนข้างที่จะหลายนะครับแล้วอากาศที่จะเข้าไปสู่ห้องเผาไหม้นะครับอากาศที่จะเข้าไปสู่ห้องเผาไหม้เนี่ยต้องสะอาดนะครับ จะได้ save ในการ บำรุงเครื่องนะครับเพราะเครื่องยนต์นะครับเพราะเครื่องยนต์หลักๆเลยนะครับที่ เสียหายนะครับกะเกิดมาจากฝุ่นละอองที่เข้าไปสู่ห้องเผาไหม้นี่แหละครับเขาถึงได้ติดกรองอากาศแบบเปียกมานะครับเพื่อซอยดักฝุ่นนะครับต้องยอมรับนะครับแล้วก็โยกโป้ให้ได้ว่ากรองแบบเปียกนะครับบ่ว่ารถรุ่นใดรุ่นน้อยรุ่นใหญ่นะครับสมควรที่จะหานะครับมาติดไว้นะครับอย่างเช่นแมสซีย์เฟอร์กูสัน MFC 708 คันนี้นะครับ ถัดมาก็จะเป็นกรองตัวในนะครับก็จะเป็นกรองตัวในก็จะมีกรองอีกสั้นหนึ่งนะครับผม ครับ EP นี้นะครับผมขอ จบนะครับเรื่องเครื่องคร่าวๆไว้เพียงเท่านี้ก่อนนะครับท่านใดมีความรู้หรือว่าท่านใดต้องการที่จะแชร์ประสบการณ์แลกเปลี่ยนกันนะครับก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้หรือว่า ทักมาทาง Facebook ของทางอิเซกิอุดรธานีของเฮาได้ครับพูดคุยกันได้ครับให้คำปรึกษานะครับท่านที่อยู่พื้นที่ใกล้เคียงที่มีรถแมสซีย์เฟอร์กูซันเองก็สามารถติดต่อเฮาเข้ามาได้นะครับเลือกซื้อเลือกหานะครับ อะไรนะครับหรือว่าต้องการนะครับให้ช่างของเฮาเข้าบริการก็ติดต่อนะครับกันเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ 093 359 0908 ครับผมสวัสดีครับ